โอ้ยตัวเอง
โอ้โหตัวเองเขาไม่กล้าขึ้นพร้อมตัวเองเลยอ่ะ กลัวมันหักอีก
มันเป็นไปไม่ได้แล้วตัวเอง
โอ้ ย
โอ้ย
นี่เอาจริงนะเขาเพลียมากเลยอ่ะ
ฮะ
ตั้งแต่ซื้อเตียงนี้มา
แล้วเนี่ย
จำได้ไหมนะรอบที่แล้วเจอผีกันน่ะ
ไหนตัวเองเจอยังไง
เจอผีไง ผีหลินปิงที่มันตาโหลๆที่มันหลอกเขาวันนั้นน่ะ อะไรมาอีกแล้วเหรอไหนอะ
อีผีลิ้นปิงเอาไปจากผัวกูเดี๋ยวนี้เอาไปจากผัวกูเดี๋ยว
ไหน เดี๋ยว ที่รัก กูไม่ใช่ผีกูง่วงตากูโหลเพราะกูง่วงกูไม่นอน
ตกใจหมดเลยที่รัก
มีแฟนนี่กูบ้าตายห่าเลยนี่ที่รัก แต่ไม่ต้องกลัววันนี้เขาหาวิธีแก้มาให้แล้วเขาไปจ้างหมอผีมา
ตัวเองจ้างไปเท่าไหร่
5,000 5,000
ไอสัตว์แพงกว่าเตียง10 เท่ามึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ที่รักเราเล่นของวินเทจเราอย่าไปตีมูลค่าสิมูลค่าวันหนึ่งสมมติเรานอนตายบนเตียงเนี้ยมันตีมูลค่าไม่ได้เลยนะ
ตัวเองดูเองไปเอามายังไง
อาจารย์ไม่ไหวเอางี้เดี๋ยวเขาไปตามอาจารย์ก่อนนะเขาไปตามอาจารย์ก่อน
โอ้ยแล้วตัวเองจะปล่อยเขาอยู่คนเดียวเหรอ
แป๊บเดียวนะที่รักอย่าลุกบ่อยเดี๋ยวมันหักอีกอย่าลุกบ่อยเดี๋ยวตามอาจารย์ก่อน อาจารย์เชิญครับอาจารย์เตียงนี้เลยครับเตียงนี้เลยโอ้โหรอบที่แล้วอ่ะผมไม่นอนเลยครับผีหลอกตัว ตาดำอย่างนี้อาจารย์นอนไม่ได้เลย
อุ้ย เห็นแล้ว
เฮ้ยอาจารย์
โอ้ย
ไม่เพิ่งจะถึงเองเห็นเพิ่งจะถึงเองเห็น
โอ้ย โอ้ย
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์
นี่ไง
อาจารย์ทำอะไร
เดี๋ยวก่อนกูขอด่าหมอก่อนไอสัตว์ฟาดซะเต็มแรงอีดอกท่อง จัง
อาจารย์อันนี้ไม่ใช่ผีอันนี้เมียผม
ไอ้อาจารย์บ้ามึงน้ำท่วมหรือไงเอาไม้กวาดถังมะพร้าวมาเนี่ยฮะ
อันนี้เมียเหรอ
เมียผม
เอ้าอันนี้ว่าผี
ไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีเตียงนะขอโทษครับ
คุณไปเอาใครมาเนี่ย
เธอนอนก่อนเธอนอนก่อน
โดนหลอกมาเนี่ย5,000 บาท
เธอนอนก่อนอันนี้อาจารย์แกเก่งมากเลยว่านโปโตก
ฮะ
ว่านโปโตก
ย่อมาจากอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่อาจารย์ว่านโปโตกคนไหนดวงไม่ดีก็ยืมดวงขโมยดวงนี่คนนี้เก่งเลย
มีอีก
เอ้ยอาจารย์ครับขอหน่อยครับพวกผมนอนไม่ได้มาหลายคืนแล้วครับ
อันนี้คุณติดตัวไว้ก่อน
โอ้ยโอ้ย
ติดตัวไว้ก่อน
อันนี้พระเครื่องเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่ 2J เลยนะเนี่ย
2J เบลอเธอเลย
พระเครื่อง 2J เลย
มีผมมี
ตัวเอง โอ้อยากกินทอดมันปลากายมาตั้งนานแล้ว
ฮึบ
โอ้ขอบคุณครับอาจารย์เอ้ยอะไรฮะเนี่ยอาจารย์
เฮ้ย ข้าวสารเสก
ข้าวสารเสกโอ้ยอันนี้ข้าวสารเสกโลโซป่ะฮะ
ใช่ครับแค่เพียงรู้ว่าอะไรอ่ะ
โอ้ อะไรครับ
ลองดูนะ
ก็ลองดูครับ ไอ้ที่รักเป็นอะไร
โอ้ยเหี้ยมึงลองโดนดูไหมล่ะ
อาจารย์บอกผมบอกกี่รอบนี่เมียผมไม่ใช่ผีเมียอาจารย์ผมให้มาไล่ผีนะไม่ได้ให้ไล่เมียผม
อันนี้เมีย โทษ ผีเตียงเนี่ยไล่ง่ายมันต้องเจอน้ำ
อุ้ยน้ำด้วยอ้าวแล้วน้ำมนต์
มนต์โคตรคูล
โอเคครับโอเคครับ
เอาระดับความรุนแรงเท่าไหร่
8 ลิตรเลยครับอาจารย์
สัพพสีสัพพโศก
อ๋อ
เป่าเปี้ยงเดียวผีออกเลย
สัพพโรคสัพพภัยสัพพปา
ปกติถ้าเบาๆก็จะเล่นแค่นี้
เสจาด
ใช่ครับ
แต่ถ้า
าพิทา
แรงขอแรงกว่านี้อาจารย์
เป็นวิดีโอ
เอาแบบผีออกเลย จะลงที่ใครเท่านั้น จะลงที่ใคร ทีไรยังไม่โดน
มึงไม่จ้างคนเหี้ยอะไรมาเนี่ยฮะ
เอานะ
อาจารย์ขอสักปืนครับอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์
โอ้ยเหี้ยอาจารย์ มึงมาดูตลก80มาเหรอเนี่ย เขาไม่มีใครเล่นกันแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ ผมวันนี้ไม่ใช่ผีนี่เมียผม
เอานี่เมียคุณโอ๊ต
นี่เมียผม
ขอโทษครับ
ถามจริงๆนะ3-4 รอบไอ้ประสบการณ์ไม่ทำให้มึงเรียนรู้เลยเหรอ กูนั่งอยู่ที่เดิมกูไม่ได้ไปไหนเลยมึงจะจำกูไม่ได้นะ
ผีเตียงไงคุณคือผีเตียง
อธิบายให้เขาฟังที่ว่ารูปร่างลักษณะเป็นยังไง
คือตาโหลโหลดำๆแล้วก็หัวเกรียนๆครับอาจารย์ นะน่ากลัวมากเลยแล้ว
ก็ไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เขามาหลอกคือผมแค่ดึงใบเสร็จออกจากหัวเตียงผีมาเลยครับ
เหรอ
ใช่แต่ใบเสร็จมันมีอักขระอยู่เท่านั้นเอง ผมก็เลยไม่แน่ใจโอ้ตอนได้อาจารย์มาผมก็อุ่นใจครับ
อุ่นใจเฮียอะไรคะที่รัก ไอ้นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
สุดา อาจารย์แกศักดิ์สิทธิ์
ที่ดักเหรอ
ที่ดัก
ผมว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละค่ำคืนนี้ผมไล่เรียบร้อยแล้วคุณก็ไม่ใช่ผีผีเตียงก็ไปแล้ว
ยังไม่ไปค่ะ
อาจารย์ผมขอได้ไหมอะ
อะไรอีกอะ
รอบที่แล้วอะผมตามอาจารย์อีกคนนึงมาเหมือนกันตอนอาจารย์อยู่อะ ผีไม่ออกอะแต่พออาจารย์กลับอะ ผีมาอีก
ไม่น่ามาแล้วนะ
เอางี้อาจารย์ผมให้เพิ่มอีก 2,000 คืนนี้อาจารย์นอนกับพวกผมได้ปะ
นอนนี่เลยเหรอ
ใช่นอนนี้เลยเดี๋ยวให้อาจารย์นอนกลางได้เลยครับ
อาจารย์นอนกลางเลย
อาจารย์นอนกลางเลยเชิญครับอาจารย์เชิญครับเชิญครับ อาจารย์นอนกลางได้เลยฮะ กูว่าแป๊บอีกแป๊บนึงไม่นานอะไก่ขึ้นเตียงนะครับพี่ข้าวสารเต็มไปหมดเลย อาจารย์เชิญครับอาจารย์
อาจารย์
โอ้ย
อาจารย์
โอ้ย
โอ้ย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  อาจารย์ โอ้อาจารย์เก่งมาทั้งเรื่องเลย
โอ้ย
มาง้อตอนนอนอาจารย์
โอ้ยโอ้ย
อาจารย์เชิญครับอาจารย์เชิญครับ
อาจารย์คะ แล้วที่บ้านไม่สั่งไม่สอนให้ถอดรองเท้าขึ้นเตียงเหรอคะ
เขา ขอโทษครับ
อาจารย์
ขอโทษครับ
อาจารย์รบกวนผมรบกวนนอนกอดแฟนผมนะอาจารย์แฟนผมขี้กลัวมาก
เราโอเค
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวอี อายายดาดา
อาจารย์ผีมาอีกแล้วเหรอ
พี่ไม่ได้มา กูเนี่ยกำลังมา I am coming I am coming
อาจารย์นอนผมนะคืนนี้โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับโอเคโอเค ได้เลยได้เลย
นอนด้วยกัน3คนนี่แหละน่ารักดีโอ้โหแบบนี้โอ้โหอาจารย์นอนเถิดอาจารย์นอนเถิด good night ครับ good night ครับ
แล้วพวกคุณนอนบนไอ้สันไม้นี่ ไอ้จานดังกุ๊บเลยนะ
อาจารย์อย่าเอาอะไรเยอะเตียง500ก็ได้แค่นี้แหละ good night นะเธอ
คุณนายค่ะ เอา ไอ้เหี้ยต้องเล่นในคุ้มค่าจ้างหรือไงไอ้เหี้ย แม่งปล่อยจบก็จบแล้วไอ้เหี้ย มึงจะต้องมาโอ้โหแถมมาโอ้โห โอ้ยเหี้ยแล้วหนวดโอ้ขนลุก ไปแล้วไปแล้วเหี้ย
อาจารย์แฟนผมผีเข้าอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวจัดการให้เอาไอ้ไม้มาไม้
<laughs>